แล้วก็ทำเป็นวงรีนะคะ จากนั้นเราก็ อัดถั่วลงไปนี่นะคะ คืออย่าให้ถั่วเนี่ยมันติดขอบจนเกินไปเวลาแกะออกมาเนี่ย มันจะแกะยากค่ะ ดันเนื้อถั่วมาไว้ที่ตรงกลาง ให้มันนูนนิดนึง นะคะจากนั้นเราก็ เคาะเบาๆค่ะเห็นไหมคะ นี่ออกมาแล้ว อันนี้ประมาณ13 กรัมนะคะ เราก็ใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะแต่งให้เรียบนิดนึงค่ะ แล้วก็เราดูนะคะ หนวดเราแตะให้เข้มขึ้นค่ะ จมูกนะคะจิ้มลงไป ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะคิตตี้ ไปเรามาดูหมูค่ะ นี่หมูก็ประมาณ11 กรัมนะคะ เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อัดเข้าไปนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเราเคาะแล้วเคาะไม่ออก ให้ใช้ไม้นะคะ ไปจ้ะค่ะนี่ เราก็จะได้หน้าหมูแล้วค่ะ อันนี้เนียนสวยแล้วนะคะไม่ต้องตกแต่งอะไร ไหมคะ ง่ายมากๆ